คนชอบมาถามว่าแต่บอกกันนะแต่ไม่ใช่นักวิเคราะห์แต่เป็นนักลงทุนที่แชร์ประสบการณ์ให้คุณฟังหุ้นอเมริกากับหุ้นไทยไหนดีกว่ากัน เฮ้ยคุณเหมารวมแบบนั้นไม่ได้มันมีคนเยอะมากนะคิดว่าอ๋อหุ้นเนี่ย เวลาเขาเข้า ไอ พี โอ หรือเหรียญเนี่ยเขาเข้า ไอ ซี โอ เนี่ย มันก็ต้องยื่นไฟล์ผ่านกลตมาแล้วมันก็น่าจะเป็น หุ้นที่มันดีเราเข้าไปในตลาดเนาะเราจิ้มมั่วๆเราซื้อตัวไหนมันต้องดีหมดแหละเพราะมันผ่านกลต ใช่มันผ่านกลตแต่ตอนที่กลตเขาตัดสินว่าหุ้นตัวนี้ดีอะ หลังจากที่เข้าตลาดไปแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับกลตแล้วเนาะกลตเขาดูแค่ว่าตอนเข้ามาคุณตรงเงื่อนไขหรือเปล่าแต่พอตอนที่อยู่ไปอารมณ์เหมือนคุณ เอส อาร์ เนาะผู้ ฝ่ายบุคคลรับสมัครเข้ามาไอ้คนนี้โอ้หน่วยการดีมากเลยทำงานดีมากอยู่ไปถ้ามันทำงานห่วย ฝ่ายบุคคลต้องรับผิดชอบไหมไม่ฝ่ายบุคคลก็คิดว่าก็แล้วแต่เนาะเข้าไปแล้ว ผู้บริหารก็ต้องหัวหน้าหัวหน้าก็ต้องไปเคลียร์กันเองเพราะฝ่ายบุคคลคัดเข้ามาเฉยๆกลตก็คือฝ่ายบุคคลคัดเข้ามาเฉยๆว่าเขาผ่านกฎผ่านเงื่อนไขแต่การทำงานเป็นยังไงอันนี้ฉันไม่รู้มันไม่เกี่ยวกับฉันแล้วค่ะฉันดูแค่เบื้องต้นให้คุณเฉยๆแต่เวลาการทำงานการบริหารงานนักลงทุนต้องดูเองจ้ะตาดีได้ตาร้ายเสียหุ้นในอเมริกาก็มีเน่าๆไม่ใช่บ้านเราอย่างเดียว ทุกตลาดหุ้นในโลกมีทั้งหุ้นดีและไม่ดีคนก็มีทั้งดีและไม่ดีต้องใช้ความรู้ปิดความเสี่ยงคุณต้องดูเองไง เวลาคุณได้ตังค์คุณแบ่งใครไหมล่ะคุณไม่ได้แบ่งใครเลยถ้าคุณไม่ได้มาเรียนคอร์สกับเขาเนาะกลตก็ไม่ได้ได้เงินกับคุณเนาะก็หมดหน้าที่กลตแล้วเนาะพอเข้ามาแล้ว บริหารงานเป็นยังไงมีกำไรไหมธุรกิจเป็นยังไงคุณเองที่เป็นคนต้องดูเองนะคะกว่าคุณจะดูเป็นปิดความเสี่ยงได้ก็ต้องตัวคุณมีความรู้มากแค่ไหนถึงพูดตลอดตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วว่าการลงทุน เกิดมานานแค่ไหน อยู่มานานแค่ไหน ไม่การันตีว่าคุณจะรวยใน มันก็ยุคใครยุคมันอะ ตอนนี้วอร์เรน บัฟเฟตต์กองทุนก็ลงเยอะนะเพราะว่าหุ้นที่เขาซื้อมันเป็นหุ้นโลกเก่า เขาไม่ได้เป็นกองทุนเบอร์หนึ่งเหมือนสมัยก่อนแล้ว กองทุนของคุณแคทตี้วูดตอนนี้มาแรงมากเพราะว่าเขา เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ลงทุนในหุ้น tech นี่เขากำลังจะเปิดกองทุน เกี่ยวกับคริปโตอีกอันหนึ่งคุณแคทตี้วูดนี่คือแบบน่าจับตามองมากแต่ชอบมากติดตามเขามาหลายปีแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มเปิดกองทุนแรกๆเลยเพราะเป็นผู้หญิงด้วยชอบคือโลกการลงทุนเป็นประชาธิปไตยเสมอไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่